สวัสดีสวัสดี วันนี้หยุด เลย มาเดินเที่ยวเล่นคนเดียว นานๆจะหยุดอย่างนี้สักทีนึง ก็เลยมาเดินเล่นโลตัส ข้างนอก ยังปิดอยู่เลย เปิดแต่ส่วนของโลตัส ข้างนอกยังไม่เปิด เดินเล่นกัน ไม่เคยมาเช้าขนาดนี้ปกติจะมาเย็นๆ ตอนนี้เวลาประมาณ 9:14 ปกติเขาเปิดประมาณสัก 10 โมง เนี่ย 10 โมง เดี๋ยวเล่นกันก่อน นะ กินข้าวแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่อิ่มเดี๋ยวต้องหาอะไรกินเพิ่ม ยังไงเดี๋ยว ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา ยังไงเดี๋ยวเจอกัน มาช้อปปิ้ง มีอะไรให้เราซื้อบ้างก็ไม่รู้ ปกติก็ไม่ใช่สายช้อปปิ้งซะด้วย ดึง ดูเสื้อผ้าเลยอ่ะ เสื้อผ้า ข้าพเจ้าอยู่ไหนเนี่ย เสื้อผ้าคุณผู้ชาย ปัญหา จะมีไซส์เราไหมเนี่ย ดูดิตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยใส่ได้ไหม ว้าว โอ้ตัวใหญ่แล้วเริ่มตัวใหญ่แล้ว ฉี่แป๊บพอสมควร ปานิโม เฮ้ย109 บาทเอง แต่ก็ยังไม่ใช่ที่ถูกใจสักทีเดียว ปกติไม่ค่อยได้ซื้อเลยกางเกง เสื้อผ้า น้อยมาก นานๆจะซื้อที ยิ่งโลตัสนี่ซื้อ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หลังจากเดินเล่นในโลตัส ก็ยังไม่อยากซื้ออะไร ผมยาวแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดผมดีกว่าตัดร้านที่เคยตัด ครั้งที่แล้วในโลตัสนี่แหละ เดี๋ยวกำลังจะเดินไป เดี๋ยวร้านอยู่นี่ ร้านอยู่นู่น ตอนนี้ร้านอยู่นู่น เราจะไปตัดกันร้านนี้ ไม่รู้เปิดยังเช้าแล้ว ไม่มีใครเลย ไปดูกัน
ตัดผมแล้ว
นะ
ตัดเสร็จแล้ว
เย่ ดูดิหน้าตาเป็นยังไง โล่งเลย เมื่อเช้ายังผมยุ่งอยู่เลย นะ แล้วเดินเที่ยวต่อ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า ไม่รู้จะกินอะไร นะโอเค รอเลยรอเลย อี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  สรุปเจอกัน สรุปวันนี้ตอนนี้หิวแล้วก็จะมากินเดินได้ตั้งนาน จบที่สวนอาหาร ตามนี้ ข้าวราดแกง เดินตั้งนาน น่าจะอร่อย เดี๋ยวไงกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย กำลังกลับ หาอะไรกินต่อข้าวเที่ยงแล้ว แต่เราจอดรถตรงไหนวะ เดินไปเดินมาพอดีหมดเที่ยงพอดี นะ ตอนนี้คนเยอะแล้ว รถเยอะรถเยอะ ตอนมา9 โมงยังไม่เยอะขนาดนี้ นี่เต็มแล้วที่จอดเราจอดตรงไหนวะจอดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปที่ไหนต่อยังไงเดี๋ยว มาบอกอีกทีนะ ไปเจอกัน มาอีกที่หนึ่ง มากินข้าวเที่ยง ที่เซ็นทรัล อยุธยา นะ มันมืดมันมืดออกจากรถเถอะ นะ ดูนี่เราจอดที่ไหน จำไม่ได้ นี่เราจอดที่นี่ นะครับโอเค นะนี่รถเรา เข้ามาแล้วเซ็นทรัลอยุธยา เราก็ต้องมาหาของกิน จะมากินขนมจีน แกงเขียวหวาน นะ ก็ คนละอารมณ์ กับ โลตัส เดี๋ยวเราจะไปตรง นู้น กันนะ ตรงนู้นที่เราจะไปกัน นะที่มีของกินของเรานะ ของกิน ตามทางยังไม่ซื้อ เขาเรียกว่า เพลินนคร นะครับเพลินนครเพลินนคร อยู่ไหนเนาะอ๋อเจอแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น ไม่ใช่นี่ นี่คือไอติม ไปหาน้ำกินก่อน โอเค อ๋ออยู่นี่เองโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ ร้านขนมจีน หวาน กินแล้วนะ โอเค ตอนนี้กิน ขนมจีนแกงเขียวหวานเสร็จแล้วนะ ก็เลยมานั่งเล่นตรง ไหนอะ ตรงแถวๆหน้าเซ็นทรัลอะ หาที่นั่ง เนี่ย รอคุณแฟนมานะครับ คุณแฟนกำลังมาหาที่เซ็นทรัล แล้วเดี๋ยวกินอะไรเสร็จอีกทีนึง ก็จะค่อยไปรับลูกกัน เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไง บรรยากาศที่นั่งรอบๆ นะ อยู่แถวๆเดิมนั่นแหละ แต่ที่ขายของ เนาะ นี่แถวๆที่เรานั่งกันอยู่ นะ โอเค ร้านอะไรนะร้านชาตามือ โอ้ โอ้
ชาไทย
เหรอ เนี่ยนะ
ชาแดงโบยถึงลองกิน
เราเล่นชาไทยก็ได้ผมอ่ะ โอเค มากินชาตรามือ พูดซ้ำอีกแล้ว
นี่ชากุหลาบมาแล้ว
ไม่เอา โอเคคนเยอะมากตอนนี้ไปรับนัชชามาแล้ว แล้วก็มาโลตัสอีกหนึ่งรอบ นี่นัชชา นัชชามือบัง นัชชา มาถือเองนี่ ว้าว สวัสดีดิ
สวัสด
ตอนีนี้อยู่ไหน
วันนี้อยู่โลตัส แต่หนูไปโรงเรียนนะคะ
หนูไปโรงเรียนมาเหรอ
ใช่เลย
ถือดีๆถือนิ่งๆ หนูไปโรงเรียนมาเหรอ
ใช่
สนุกไหมโรงเรียนอ่ะ
สนุก
สนุกมากไหมคะ
สนุกมาก
นี่เน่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 
นี่เลย
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
นี่อยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่บ๊ายบายเจอกันนี่
บาย
อะไรลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่บ้านหนูไว้แล้ว
เดี๋ยวไม่บัง
แล้วได้ Happy Birthday แล้วถ้าหนูออกแล้วนี่ ให้ แต่หนู Happy Birthday เดี๋ยวเจอที่ Happy Birthday หนูวันนี้วันเกิดพ่อนะเดี๋ยวมาชมที่
เดี๋ยวบัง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 
เหตุพ่อนะคะ
ค่ะ
บาย บ๊ายบาย
พอแล้ว